สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ การแบ่งไม้ ตอสวยๆนะครับ ตอสวยๆโหดๆนะครับ นี่ ก็พยายามจะคัด เฉพาะตอที่สวยจริงๆนะครับ โหดจริงๆนะครับ และก็ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับ ก็คือตอนช่วงนี้ก็จะพยายามที่จะ คัดไม้ออกจากสวนนะครับ ให้หมดได้ยิ่งดีนะครับ โอ้โหนี่เต็มแล้วครับ ยังมีหน้าบ้านอีกนะครับ ก็คือ จะมีโครงการ จัดสวนตรงนี้นะครับ ให้เป็นสวนบอนไซให้หมดเลยนะครับ เป็นสถานที่สำหรับ พบปะ เพื่อนฝูงนะครับ เกี่ยวกับบอนไซนะครับ ก็จะทำร้านทำอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็พยายามเอาไม้ออกให้หมดก่อน ต่อไปก็จะเติมไม้เข้าเฉพาะ ไม้ที่ ค่อนข้างที่จะเกือบจบนะครับ หรือว่าจบไปแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ นี่ส่วนตอพวกนี้ก็จะทยอย เดี๋ยวจะทยอย ลงให้ชม ให้ได้เลือกไปนะครับ แต่ก็จะพยายามที่จะ คัดเอาเฉพาะไม้ที่ คิดว่าโหดจริงๆ สวยจริงๆครับ อย่างไม้ต้นนี้นะครับ เป็นมะสังนะครับ คิดดู เปรียบเทียบจากมือผมนะครับ หนูเบอร์เริ่มเลยนะครับ นี่รากก็ รอบๆแผ่ขยายออกมาทั่วๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นมะสังนะครับ ได้มา ก็ทิ้งไว้ในกระบะนะครับ ได้มาประมาณสัก สองปีสามปีแล้วมั้งครับต้นนี้ ที่เขาไม่ ได้โตสักทีเพราะว่า ดินนะครับ ดินค่อนข้างที่จะน้อย ถ้าลงกระถาง ที่มีดินเยอะๆนะครับ ก็จะเร่งให้เขาโตได้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ ลักษณะ เด่นๆก็ อันแรกก็คือความใหญ่นะครับ ผมไม่ค่อยเห็นนะครับต้นตอมะสังที่จะมีขนาดใหญ่เท่านี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นในโลกโซเชียลหรือตามท้องตลาดบอนไซ ต่างๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นตอมะสังที่ใหญ่มากนะครับ ผมได้มาก็ ค่อนข้างที่จะ ราคาสูงอยู่นะครับ ได้ราคาตอ นะครับ ผมก็มาสร้างตำแหน่งกิ่งไว้นะครับ กิ่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลำต้นนะครับ ลำต้นหลัก โอ้ หนอนนะครับหนอน นี่ผมก็สร้างลำต้นหลัก ขึ้นดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้ใหญ่อย่างเดียว แล้วก็มีกิ่งหนึ่ง ส่วนกิ่งสองก็ จะหาเอาบริเวณแถวนี้นะครับนี่ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวข้างหลังนะครับ ก็ต้องรอดูขนาดเข้าไปก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะขนาดของ กิ่งหรือลำต้นบอนไซจะเป็นตัวกำหนดทิศทางกิ่งในลำดับต่อไป ให้เองนะครับ ว่าสมควรจะไปในทิศทางไหนนะครับ แต่หลักๆก็คือ มันมีความโน้มเอียงมาทางนี้นะครับ ผมก็หักกลับคืนนะครับ เป็นทรงยอดนิยม หักกลับคืนแล้วก็ ทิ้งกิ่งหนึ่งไว้นะครับ ส่วนรอบๆนี้ก็จะออก ตามาเรื่อยๆนะครับ ให้เลือก ส่วนผมก็ตัดทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไว้เฉพาะ กิ่งที่ผม จะสร้างจริงๆนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะหมุนให้ชมครับ นี่แล้วก็เป็นเซลล์หุ้มนะครับ เซลล์มีชีวิตหุ้มทั้งหมดนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่เป็นซากนะครับ นี่ให้ชมกันใกล้ๆนะครับ เป็นรากนะครับ แล้วก็มีเซลล์ชีวิตทั้งต้นนะครับ รอบๆต้นไม่มีโรคอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เอามานำเสนอให้ครับ นี่ ก็เปลี่ยนแนวทางชีวิตใหม่นะครับ ก็จะหันมาเล่นไม้ที่ค่อนข้างที่จะจบ เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับ รอไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม้แบบนี้ ก็ ให้ เด็กรุ่นใหม่เขาเล่นนะครับ สำหรับไม้ที่ เป็นไม้ตอแบบนี้นะครับ ส่วนเราก็หันไปเล่นไม้เกือบจบนะครับ หรือจบ แนวทางชีวิตก็ ชื่อ ชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าบอนไซกระถางโหด ผมจะนำต้นไม้เข้าที่เกือบจบมาเพื่อที่จะเอามาสร้าง สร้างสรรค์ผลงานกระถางของผมฟรีฟอร์ม เขามอขุนเขาอะไรต่างๆ พวกน้ำตกต่อไปนะครับ ก็จะสานต่อคนที่สร้างไม้มาใกล้จบนะครับ ผมก็จะเอามาสานต่อครับ ส่วนตอพวกนี้ก็เป็น ตอที่ผมเริ่มหัดเล่นใหม่ๆนะครับ หัดเล่นบอนไซใหม่ๆ ก็จะมีตอเข้ามาเยอะแยะ ก็ขุดได้ก็ขุดนะครับ เร่งขุดเร่งขุดจน เต็มบ้านหมดครับ ตอนนี้ก็คัดออกไปนะครับ ให้เพื่อนบ้างครับ ให้ฟรีบ้าง ให้คนรู้จักบ้างนะครับ ให้ไปบ้าง ขายไปบ้างนะครับ ก็เหลือสักประมาณเท่านี้นะครับ ก็คือไม้ที่เหลือจริงๆก็เป็นไม้ที่ คัดนะครับ ไม้คัดจากคัดจากคัดอีกหลายๆรอบแล้วนะครับ จึงจะออกมา จึงจะเป็นไม้ที่เข้ามาอยู่ในสวนของผมได้นะครับ ต้องเป็นไม้คัดจริงๆครับ เกรดคัดครับ แต่วันนี้นะครับ ณ ณ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่นะครับ เปลี่ยนการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตใหม่ไปเล่นไม้ใกล้จบแทนนะครับ ไม้พวกนี้สักขายได้สักสิบต้นก็น่าจะซื้อไม้จบได้สักแค่ต้นเดียวนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านทุกท่านที่ จะช่วย ซื้อไปนะครับ แล้วก็เอาไปดูแลต่อนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับ บอกจริงๆเลยครับว่า ถ้ามีเวลานะครับ น่าเล่นมากครับตอนนี้ ถ้ามีเวลาสร้างให้จบนะครับ ก็คือเป็นไม้ที่น่าเล่นมาก ตอใหญ่โน้มเอียงนะครับ มีความเป็นโคนผายปลายเรียวนะครับ ซูโม่ด้วยนะครับ ซูโม่ที่เป็นซูโม่ขนาดใหญ่นะครับเป็นซูโม่ที่เอาไปสร้างแล้วทำให้ มองได้เต็มตารู้สึกโล่งโปร่งได้ครับ เป็นซูโม่ขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผม มองว่าเป็นไม้ที่ให้ความรู้สึก ความเป็นจีน ความเป็นญี่ปุ่นนะครับ ต้นมะสังนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะนำเสนออีกต้นหนึ่งครับ นี่เป็นต้นหน้าแมวนะครับ ฝั่งนู้น เดี๋ยวชมคลิปต่อไป ให้ชมคลิปหน้าแมวนะครับ ต้นหน้าแมวแล้วก็ต้นมะสังนี่ครับ เป็นสองชนิดนะครับ ที่ผมดูแล้ว เขาให้ความรู้สึกคล้ายๆความเป็นจีนๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับสองชนิดนี้ เป็นไม้ไทยนะครับ ส่วนส่วนต้นสนอะไรไม่ต้องพูดถึงครับอันนั้นเป็นไม้ญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ไม้จีนอยู่แล้ว พูดถึงไม้ไทยนะครับ ไม้ไทยที่ผมรู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึกความเป็นจีนญี่ปุ่นเท่ๆนะครับทำบอนไซจบได้เท่ๆก็ น่าจะเป็นมะสังนะครับมะสังกับ ต้นหน้าแมวนะครับสองต้น เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำเสนอต้นหน้าแมวครับ ส่วนคลิปนี้ ต้นนี้นะครับ ผมนำเสนอ ขายนะครับ แบ่งให้นะครับในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งให้เลยนะครับ นี่ หรือใครมารับเองที่สวนของผมนะครับ มุกดาหารก็ลดให้นะครับ เหลือแค่ สามพัน บาทนะครับ จะส่ง สามพันห้าร้อย ครับ ราคา ไม่แพงนะครับสำหรับไม้ขนาดนี้ครับ ใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งลีลาสวยแบบนี้ครับ มีรากเลื้อยลงมาด้วยนี่ด้วยพาดด้วยครับเท่ด้วยครับ ถ้าใครมีเวลาสมควรที่ เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ นำไปสร้างต่อนะครับ นี่ส่วนผมก็คือเปลี่ยนชีวิตแนวทางใหม่แล้ว จะจัดสวนนะครับ จะจัดสวนให้เสร็จเรียบร้อย ก็ต้องมีไม้ที่จบๆเท่านั้นนะครับ จะจัดสวนแบบ จะสร้างเหมือนกับแกลเลอรี่นะครับ เป็นแกลเลอรี่ บอนไซนะครับ ในสวนแกลเลอรี่บอนไซของผมก็จะมี ความเป็นมีงานอาร์ตงานศิลปะมาปนๆกับต้นไม้บอนไซให้ลงตัวด้วยนะครับ สามพันห้าร้อยครับต้นนี้ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ตีรังไม้ส่งให้อย่างดีครับ กิ่งเกิงไม่มีหักครับ ส่งด่วนด้วยนะครับ อี เอ็ม เอส นะครับ นี่สนใจทักมาได้ครับ เดี๋ยว ชมคลิปต่อไปครับ ต้น บางเล็กบางน้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ